สวัสดีครับ ผมชื่อฟาโรห์ ผมเกิดวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ผมคือแมวน้อยพันธุ์บริติชช็อตแฮร์ครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นผมตอนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมคือคนไหน เพราะว่าผมและพี่ๆน้องๆของผมเนี่ย ตอนแรกๆดูคล้ายกันไปหมดเลยครับ นี่แม่ของผม แม่เดียสุดสวยของผมเอง แม่ผมสวยไหมครับ ผมมีพี่น้องทั้งหมดอยู่ 5 ไข่ด้วยกัน รวมตัวผมเอง นี่ไม่ใช่ผม แต่คนเนี้ย คอยดูนะ เนี่ย ผมเอง ยายบอกผมว่า ผมถ้าโตแล้ว ผมต้องย้ายไปอยู่เป็นลูกของแม่ดี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ดี้หน้าตายังไง จะใจดีเหมือนแม่เดียของผมหรือเปล่า แต่ยังไงเนี่ย คลิปทั้งหมดเนี้ย ก็จะเป็นคลิปที่ยายอัปเดตการเจริญเติบโตของผม ตั้งแต่ 1-90 วันก่อนผมย้ายบ้าน ก็ต้องขอขอบคุณคุณยาย Baan4kha Cattery ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูความน่ารักของผมกัน คุณยายบอกว่าผมเป็นหนุ่มแล้ว ได้เวลาย้ายบ้าน เตรียมย้ายไปอยู่กับแม่ดี้แล้วครับ เตรียมบินแล้วนะ ถ้าไม่อยากพลาดความน่ารักของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ